พี่ครับพี่
ครับ
ผ้าแดงพี่มันอยู่ที่ไหน
ผ้าแดงเหรอครับ อยู่ที่ต้นโพครับต้นโพอะผมไปขโมยมา
โดนปั่น
ผมไปเอาจากต้นโพครับ
โดน โดนปั่นเลยอ่ะ
ผ้าสามสีอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผ้าที่กางเกงเนี่ย
อะไรนะครับ ก็นี่ไงก็ผมเอามาจากต้นโพครับผมก็ไปขอเลขมาแล้วผมก็ไปขโมยผ้าเขามา
ผ้าที่กางเกง
เอาเลยครับอยู่ในเสื้อในครับ
ไม่ใช่
มีเสื้อในไหม
ใช่ไหน
ใช่ครับ
ของผู้ชาย
มันอยู่เลขเดียวกันมั้งครับเสื้อในอะ
ไม่รู้ครับ
เลข17ครับประมาณ16 17อะ
ทำอะไรอะน้องกดยังไง
โอเคครับพี่
โอ้ไอสายตรงเอวให้ผมช่วยดึงไหม
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห อย่างเหี้ย
พี่ชื่ออะไรอะ
อย่างเกรียนไอ้เหี้ย
สายตรงเอวให้ผมช่วยดึงไหมมันย้วยขึ้นมาน่ะให้ผมช่วยดึงให้ขาดไหมครับจะได้ไม่ต้องมารำคาญอะไรกันไง
ไม่ไม่พี่ชื่ออะไร
มันคือสายอะไรครับมันคือสายอะไร
มันคือเชือกรองเท้าครับ
อ๋อ ไม่ผมไม่ได้หมายถึงเข็มขัดคุณนะผมหมายถึงตรงเอวคุณอะ
เชือกรองเท้าครับพี่
อ๋อ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อโอ่งค่ะ
โอ้โห
ผมชื่ออู๊ดนะครับผม
<laughs>
คะว่าไง
อ้าวเงียบเลย
งอม
สรุปว่าให้ผมช่วยดึงได้ไหมครับสายตรงนั้นอะ
โดนครอบครัวดุ
สองเส้นอะ
ดึงดึงเออได้ไหมได้ไหมอ่ะ
ก็โดนทั้งตำรวจทั้งครอบครัวนั่นแหละ
คุณโอ่ง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ผัวดึงให้ค่ะ
ฮะ เอางี้ให้ผัวคุณมาเดิมพันกับน้องผมไหมเนี่ยไอในรถเนี่ยไอชื่อโจเซฟอะเอาไหมไม้อะใคร
ไม่
เออเอาไหมเอาไหม
ก็ได้อะในยุคเนี้ยใครก็ได้ยุคเนี้ย
เอาไหม
ไหนอะคนไหน
สองสองก็ได้สามสามก็ได้เอาไหม
โจเซฟ
ไหนไหนไหนคนไหนครับ
ไหวปะน้องอ้าวไอ้มันไปไหนแล้ว
ครับ
เออเดี๋ยวมันมามันไปปล้นมันไปนี่มันมาเรียกได้แป๊บเดียว
ไม่รู้
เอาไหมเอากับ
พี่อันนี้พี่ชื่ออะไรเนี่ย
ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน
พี่ยังไม่บอกเลย
ผมชื่อโอ่งนะครับ
ก็น่ะ
ไม่ใช่อันนี้ชื่อหนู
เอาเหรอ
เป็นไงบ้าง
อันนี้พี่กวนทำไมเนี่ย
ฮัลโหลพี่เฮ้ย
ผมไม่ได้กลัวนะครับผมไม่ได้จะมาโกงติงครับผม
ที่ไหน
เสียงพี่คุ้นๆนะ
เหมือนแฟนเก่าหนูปะล่ะ
ฮัลโหลพี่เฮ้ย
ถ้าไม่เหมือนก็ไม่คุ้นหรอก
ฮะค่ะ
เจอเหมือนคนที่เรานัดเจอกันปะล่ะถ้าเราไม่เคยนัดเจอกันเราก็คงไม่คุ้นกันหรอก ใช่ไหมล่ะ
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
สตคม
อ้าว ลองนัดเจอกันไหมล่ะสักรอบหนึ่ง
ฮะ
ไม่เอาครับ
เล็ก
สักครั้งในชีวิตดีกว่าผมว่าคุณอาจจะลืมแฟนเก่าก็ได้นะเจอเพื่อนผมอะ
เดี๋ยวหลังเข้า
แต่เราร้อง
ได้ง่าย
มันไม่มีแฟนเก่า
แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวหลังเขาให้กำลังใจ
ว่าไงว่าไงว่าไง
ผมอะพร้อมที่จะพาคุณ
คมไง
ประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง
ไปสตคม
ในชีวิต ใช่ การที่ได้เจอผมเนี่ย
สตคม
สามเสาโค้งสมมวย
โนโนสามโนสาม
อาจจะไม่เคยผ่านไง
คงสาม
อะไรที่แบบเป็นประสบการณ์ที่ผมได้ร่ำเรียนมา
เริ่มมาสำเลย
ไม่รู้ถามมันดูครับไม่อยากขายเพื่อน
สนใจไหมล่ะแต่ว่าผมขอดึงสองเส้นนั้นก่อนนะ
ส้มคัง
ไม่รู้เลย
คังรวยเอ้ย
ไม่มี
ส้มคัง
โอ้โห
ผมไม่ได้มุ่งผมถามคุณว่ามันคือสายอะไรคุณก็บอกมันคือเชือก
เออ
อ๋อส้มแตงกวา
ผมไม่ได้หมายถึงว่ามันถ้าคุณบอกว่ามันเป็นกางเกงในผมก็ไม่พูดหรอกครับ
เออมันคือเชือกอะไรมันคืออะไรครับมัน ดึงได้ไหม
เชือกรองเท้า
โหใส่ โห
ใช่ผมไม่ได้ลามกขนาดนั้นนะครับถ้าผมจะลามกใส่คุณผมยังไม่รู้จักคุณเลยผมจะลามกใส่คุณทำไม ใช่ไหมล่ะ
พูดอีกก็ถูกอีก
ถูก
อ๋อ เอาจริงปะ
ยา
ยังไม่ได้
ผมได้ลวนลามอะไรคุณนะ
หนูก็โลดเหมือนกัน
ชื่ออู๊ดครับอู๊ดอู๊ดอู๊ด
คิ้วไอ้เนี่ย ไม่หนูอยากแต่งแต่ว่าแม่งไม่ให้หนูใส่
ชื่ออีทครับชื่ออีท
อะไรนะครับ ผมอยู่แก๊ง จกจิ้งเจียวครับผม แก๊งใหม่
เจียว
แต่
รันด้วยแก๊งเนี่ยรันจัดอะ โคตรรันอะอย่า
เอาทำไมน่ะ
หนูไม่รู้จักอ่ะ
แก๊งใหม่ครับแก๊งใหม่ รันจัดอะ
เข้าประเทศมา
ใช่ถามเขาดูสิ
จกจิ้งเจียว
ไม่มีกล่องซ่อมแล้วนะหมดแล้ว
ไปไหมคะ
สู้
น้ำเมียนาน
ไปไหมคะเดี๋ยวชวน
คาบอะไรอยู่ครับที่ปากขนมปังเหรอ
ไปค่ะ ไปทำอะไรแล้ว
น้องชื่ออะไรนะดีๆ
เออสาระสาระ
ไปแก้เครียดฮะไป
เหรอ
ฮอกกระซึกใส่คนฮะ ไม่ฮะ
ขออะไรอย่างได้ไหม
ไปปลดปล่อยฮะ
เลิกกับแฟนได้ไหม
ไปปลดปล่อยฮะไปเต็มบบฮะ เอาปะเอาปะเอาปะหนูไม่ไหวแล้ว หนูอยากจะแบบ ตืดตืด
เอ้า เย่ดูแฟนเขาเพื่อนเย่น่ะนั่นน่ะเย่ แฟนเขาเพื่อนโหนายก็ไปหักหน้าเขาอีก
ไปไหมไปเลยไป
อ้าวเรียบร้อยโดนห่วงงอนนี่เฮีย
เดี๋ยว
อะไร
มึงโคตรหลุดอ่ะเพื่อน มึงหลุดจัดเลยเฮีย
น้องเรียกหัวต่อยพี่ไหม
มึงหลุดจัดเลยเฮียไอ้รั่ว
ผมสีอะไร
เอาไหม
เด็ด
สีดำเสื้อสีอะไร
เออ
สวยสวย มึงก็คือตัวสำรองอ่ะไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ยสภาพมึงอ่ะ กูเนี่ยตัวจริงมาละ
เลิกกับแฟนเก่าเถอะเชื่อพี่น้องแล้วคุยกับเพื่อนพี่ดีกว่า
เขาบอกเลิกคุณยังอ่ะเขาบอกเลิกคุณยัง
ยังครับยัง
ทะเลาะไหมวันนี้คิดว่าจะทะเลาะไหม
ไม่ครับรักกันดี
เฮ้ย
พี่ขอเป็นมือที่สามได้ปะล่ะตรงๆอะ
พี่ต้องไปขอกิ๊กหนูด้วยอะดิ
ไม่กิ๊กน้องไม่รวยเท่าพี่หรอก
ใช่เหรอพี่เป็นใครอะ
พี่มีไทคานหกคันอ่ะ
คันละ 35M อ่ะ
พี่แค่ มูลค่ารถในตัวพี่ก็เกือบ200 ล้านแล้วน้องเอ้ย
ใช่เหรอในนี่เหรอ
ใช่ น้อง แต่ถ้าข้างนอกเนี่ยพี่เป็นแบบ
แล้วมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาง่ายๆคือพี่แบบ ชิลอะคือพี่เก็บตังค์ทุกวันอะ ข้างนอกอะพี่ก็เก็บตังค์ทุกวันอะพี่เก็บตังค์มาได้ทุกวันอะพี่รุ่นใหญ่อะ
อ๋อพี่เป็นรุ่นใหญ่รุ่นโตเหรอ
ธรรมดาน้องพี่มันเหมือนพวกมาเฟีย
แต่พี่ไม่บอกชื่อเลยพี่ชื่ออะไรอะดี
พี่บอกไปแล้วว่าพี่ชื่ออู๊ดไงน้องไม่ได้ฟังเหรอ
ไม่ใช่พี่อย่ากวนนี่ พี่ไม่ได้ชื่อนี้
เอาง่ายๆคนที่มาหาพี่เขาต้องถามพี่ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อะเยส
เท่าไหร่เหรอ
ใช่
ถามทำไมอะ
เพราะว่า พี่เป็นตั๋วรถเมล์ไงคนเก็บเงินอะ
อ้าว
อะ ฮะ
เฮ้ยขอบคุณ บิเอ้ยขอบคุณในนี่นะครับเลทนะครับบุ๊กบุ๊กบุ๊กเอซอ่ะเยสบุ๊กเอซอ่ะไอ้ของครับ บุ๊กบุ๊กลินอ้าวแล้วเขาไปไหนแล้วอ่ะเพื่อนผมอ่ะ
หนูก็อยู่กับพี่หนู
อ่าแล้วเลิกได้ไหมอ้าว
ไม่รู้ ไม่ได้ครับรักกันดีพี่รักกันดี
เลิกแล้วมาคุยกับเพื่อนพี่ได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้ครับ นี่พี่รู้ไหมหนูอะวิ่งตามหาคนที่มีผ้าที่กางเกงเมื่อกี้
อ่า
ตั้งนานไม่เจอ
ครับ ก็ เอาที่พี่สังเกตก็มีแค่เพื่อนพี่คนเดียวที่ใส่ผ้าสีแดงเมื่อกี้คนเดียว ถามได้ไหมว่าถามตามหาทำไม
อยากใส่ครับ
หืม อยากใส่
ใช่
อ๋อก็เลยหาถามดู
ใช่พี่เล่นประเทศนี้มานานยัง
เพิ่งมาครับเพิ่งบินเข้ามาเลย บินมาพร้อมเพื่อนเลยครับ
เพิ่งบินเข้ามา
แต่
เพิ่งบินเข้ามา
ใช่ มันอยู่ในเนี่ยไอชุดในอ่ะมันจะมีเสื้อนะเสื้อนอกกับเสื้อในอยู่ในเสื้อในครับเลือกเอาแต่ไม่รู้ว่าผู้หญิงจะมีหรือเปล่านะ น่าจะมีแหละ
แล้วพี่ชื่ออะไร
พี่เหรอ พี่ชื่อ Diamond Head Roy Yes on Snow Got My Hand ครับ
อะ
Diamond Head Roy Yes on Snow Got My Hand
ไดมอนด์รอเยนสโนว์ก็อตแฮน
on Snow ใช่ครับ Got My Hand
ก็อตแฮน
ใช่ครับ เรียกพี่ Diamond ก็ได้น้อง
ไดมอนด์เหรอ
ใช่ เรียก Diamond ก็ได้
แล้วเพื่อนพี่เขาชื่ออู๊ดจริงเหรอ
ชื่ออูดครับใช่ชื่ออูด
ชื่ออู๊ด
ไปใช่ ชื่ออูด แล้วเมื่อกี้ทะเลาะกับแฟนเหรอ เห็นแฟนเดินงอนอะ
เปล่า
ทะเลาะเรื่องอะไรอะ
ไม่ได้ทะเลาะครับรักกันดีครับ
มันทะ เลาะอะไรกันเมื่อกี้เห็นตอนแรกยืนอยู่ตรงนั้นใช่ป่ะแล้วก็เดินมาตรงนี้แล้วก็เดิน
ไม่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 
นู่น
ไม่ได้ทะเลาะครับพี่รักกันดี
เอางี้ผมคือพี่ถามได้ไหมคือเลิกได้ไหมอ่ะเลิกกับแฟนน้องแล้วมาคุยกับเพื่อนพี่ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ได้ไหมอ่ะ เอ้ยน่ะเป็นมือที่สามชิว
ไม่ได้ครับมันไม่ดี
ๆคุณรู้ได้ไงว่าไม่ดี
มันไม่ดีครับ
คือเพื่อนพี่เนี่ยพี่จะบอกนะอันนี้คือพี่จะโปรโมทเพื่อนพี่คือหนึ่งเลยคือ มีไทยคาน6 คันคันละ 35M ก็คือ200-300 ล้านอ่ะแล้วตังค์ในตัวอีกเยอะ
ในนี้เหรอพี่พูดจริงเหรอ
คนเมื่อกี้คนเมื่อกี้ใช่แล้วก็มีอาวุธไม้มีดฉลามดำครบเลย ไม้บวกสี่ฉลามดำมีมีด แล้วก็มี skin มีดด้วยแล้วก็ skin ไม้
แล้วมันขึ้นยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ยากสิครับ เอาแค่มูลค่าได้ประมาณ300-400M อะ
ในนี้มันหาตังค์ยากไหม
ยากครับแสนหนึ่งก็ประมาณใช้เวลาประมาณ3-4 ชั่วโมงอะแสนหนึ่งอะ
3-4 ชั่วโมงเหรอ
ใช่ เอาง่ายถ้าหนูเลิกกับแฟนหนูแล้วมาคุยกับเพื่อนพี่คือชีวิตหนูดีอะเอาง่ายๆคือไม่ต้องทำอะไรวันๆอะ
แล้ว ไม่ได้
เอ้ย เอานะนิดเดียว
ไม่ได้
ลองดูก่อนมันก็ลองเราแอบคุยก็ได้ลองดูถ้ามันไม่ดีอะเดี๋ยวพี่เดินมาส่งก็ได้โอเคอะ
ไม่ได้ครับนิดเดียวก็ไม่ได้
ทำไมอะทำไมอะ
รักกันดีครับ
เฮ้ยคนเรามันก็ เราจะไปกัดก้อนเกลือทำไมอะ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาเสียใจ
อืม เฮ้ยเอาหน้า ลองดู
ไม่ได้
ทำไมอะทำไมอะ ทำไม
พี่ปั่นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ปาน เอาเมื่อกี้เห็นเองดูฐานะได้เห็นบ้าลารวยบ้าลาเมื่อกี้ ดูมีดดูไม้กันเนี่ย
เขาแค่พูดหนูจะรู้ได้ไงแต่หนูไม่ได้ชอบคนรวย
เอางี้เดี๋ยวหลังรีเขาเข้ามาเดี๋ยวให้เขาใส่แฟชั่นโชว์ก็ได้แค่แฟชั่นมันก็100 ล้านแล้วน้อง
หนูไม่ได้ดูคนที่ฐานะเขาหรอก
เอาง่ายเขาเป็นคนดีอ่ะ
เขาเป็นคนดีเหรอ
ใช่เขาคืออยู่กับเขาสบายอ่ะข้อเสียเขามีแค่อย่างเดียวอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เขาชอบรีเดียวคนนี้สมมติว่าหนูคุยกับเขาตั้งแต่6 โมงเย็นใช่ไหมคือ3 ทุ่มคือเขาจะไม่อยู่กับหนูละคือหนูอะมีเวลาคุยกับเขาแค่3 ชั่วโมงอ่ะ เอาง่ายๆ3
โห
ชั่วโมงแต่ว่ามีความสุขนะ
แต่ถ้า เรารู้สึกอยู่ฝ่ายเดียวอะ แต่เขาไม่มาแล้วอะ
ไม่แต่พี่แต่พี่เชื่อว่าเขาอะไม่ เขามีเวลา3 ชั่วโมงก็จริงแต่3 ชั่วโมงนั้นอะคือเขาให้หนูทุกวันไงวันละ3 ชั่วโมง6 โมงถึง3 ทุ่มอะไรเงี้ย แต่เป็น3 ชั่วโมงที่มีความสุขอะเข้าใจปะ คิดกลับกันกับแฟนหนูอะก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะอยู่กับหนู24ก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่า แต่เพื่อนพี่นี่คือ take care ทุกอย่างมีเงินมีรถ มีอาวุธให้ใช้ตีอาวุธให้หนูได้ดูแลหนูได้มีแฟชั่นให้ใส่อีก แฟชั่นที่เขาบอกว่าแพงๆหายากๆเขาก็หาให้ได้อะเขามีหมดอะ หนูคิดแค่นี้แหละ
แต่ถ้าไป บินไปที่อื่นเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยแล้ว
บิน ไม่เขาอยู่นี่เป็นหลักอยู่แล้วครับ เขาอยู่ที่นี่เป็นหลักอยู่แล้ว
เขาอยู่มานานแล้วเหรอ
ก็น่าจะอยู่ตั้งแต่เซิร์ฟเปิดมั้ง
ทำไมมีของเยอะจัง
เขารวยครับคนนี้เขารวยเขาเติมกาชาคนเนี้ย แต่ถ้ากาชารอบหน้ามาถ้าหนูยังคุยกับเขาอยู่หนูอาจจะได้กาชาฟรีนะ เขาเติมให้อะคนนี้เขาชอบให้อะคนเนี้ย เติมกาชา
ไม่เอาเดี๋ยวเขาเสียใจ
ใครเสียใจครับ แฟนน่ะเหรอ
ใช่
เอออย่าไปคิดอะไรเยอะเลย สมัยเนี้ย
ไม่เขาไม่ใช่แฟน
อ้าวแล้วเขาเป็นใครอ่ะ
ก็เป็นคนคุย
อ๋อคนคุยเหรอโห
ใช่
อย่างนี้ก็แสดงว่าอย่างนี้เพื่อนพี่ก็มีสิทธิ์อะเดที่จะเข้าไปคุยอ่ะ
ไม่ครับไม่
ใช่ไหม
<laughs> ไม่ไม่ไม่
อ่ะพูดกันตามตรงอ่ะอย่างนี้เอ้า คือจะบอกว่าคุยทีละคนเหรอหรืออะไร
ใช่ครับ
โอ้ ไม่คนเราอ่ะนี่พี่จะบอกน้องนะน้องฟังนะคนเรามันก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอยู่เว้ยของตัวเองอ่ะถูกปะล่ะน้องจะคุยกับเขาแค่คนเดียวมันก็พี่ว่ามันไม่
โอ้ทุกวันเลย
work หรอกคุยหลายคนดีกว่า อย่างเพื่อนพี่เนี่ยถ้าหนูคุยกับเพื่อนพี่เนี่ยอย่างน้อยก็ดีดีกว่าคนคุยหนูอยู่แล้วอ่ะพี่ว่านะยังก็ดีกว่าอยู่แล้ว100%พี่จากที่พี่มองเมื่อกี้นะ แล้วเขางอนหนูด้วย เขามางอนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไปปล้นไม้
เจ็ด
ไม่ได้งอน
สี่ตัวเฮียดิเป็นไง
ตีกับผมดิ
เย้ได้ปะได้ปะได้ปะบอล
มันไม่มีของพี่เจอแต่พวกไม่มีของ
อ๋อ โอเค เดี๋ยว